ในโรงเรียนผู้รู้มีการส่งเสริมการคัดแยกขยะ ในขยะของโรงเรียนนั้นมีกี่ประเภทคะ
ในในขยะของโรงเรียนนะครับผมก็จะมีขวดน้ำพลาสติกครับผม
ค่ะ
มีลังครับมีพวกกระดาษลังมีถุงพวกถุงพลาสติกครับที่เราจะแยกใส่ถุงดำครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเกี่ยวกับขยะต่างๆครับก็เช่นฝาขวดหลอดหลอดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเรา เราก็สามารถคัดแยกได้
ครับผมคัดแยกได้
แล้วก็เอาขยะกลับมาใช้ประโยชน์
ใช่ครับ
ตามประเภทของเขาใช่ไหมคะ หรือไม่อันไหนที่เราใช้ประโยชน์ไม่ได้ เราก็ต้องจัดการอย่างเหมาะสม
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นการลดปริมาณขยะ แล้วที่โรงเรียนมีขยะอินทรีย์ไหมลูก หมายถึงขยะที่เป็นเศษอาหาร
อ๋อมีครับก็จะมีถังอยู่ช่วงหลังโรงอาหารครับ
ครับ
คือจะให้เอาไว้แยกสำหรับอาหารครับหรือไม่ก็การทำกิจกรรมต่างๆครับก็จะมีถังไว้สำหรับใส่พอเราเต็มแล้วก็ยกไปที่แปลงเกษตรครับช่วงตรงแปลงเกษตรนั้นจะมีช่วงที่เอาไว้สำหรับเทอาหารอยู่ครับ
ครับ แสดงว่าขยะก็มีหน้าที่ของเขา
ครับผม
ใช่ไหมคะถึงแม้ว่าเขาจะกลายเป็นขยะ
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาเอาไปทำอะไรได้ ไปทำปุ๋ยใช่ไหมคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูแปลงเกษตรกัน
ครับผมทำปุ๋ยครับ ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นอาหารของน้อง ๆ หนู ๆ ที่โรงเรียน
ครับ
ผู้รู้
ครับผม
นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน